ตอนนี้คือหนูรู้สึกว่าหนูอยากแยกห้องกับอาโล่นอนมากๆ หนูไม่ได้เหม็นเขาแต่หนูกลัวเขาว่าเหม็นหนูเพราะหนูท้องอืดแล้วห
ท้องอืด
นูตดตลอดเลยแล้วแบบ <laughs> หนูเลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้วหนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาหนูนอนคนเดียวหลายๆวันน่ะหนูแบบว่าเต็มที่ได้ไง
ที่
พอแบบเขากลับมาแล้วหนูก็เกรงใจทุกอย่างมันขยายหมดเลยอ่ะมันดูเป็นวัวแม่มารอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวคลอดเสร็จก็หายถ้าไม่หายก็เดี๋ยวไปทำเลย
เขาบอกว่าพอคลอดเสร็จแล้วไปทำสวยได้เต็มที่ ตอนนี้คือด้วยความที่เราแบบไปร้องเพลงออกงานตลอดอะค่ะพี่แล้วพอเราท้องปุ๊บมันต้องเบาลงอะหนูก็รู้สึกว่าแบบบางทีหนูก็ดิ่งนะดิ่งว่าแบบอุ๊ยชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนรักสวยรักงามอะเป็นคนห่วง ใช่ห่วงรูปร่างต่อให้เขาบอกว่าไม่เป็นไรเราก็อยากให้เขาเห็นอะไรสวยๆงามๆอยู่ดีเพราะก็จะแบบมีจริตความกังวลอยู่ว่าจะแบบกลัวเขาไปชอบคนอื่นมองคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ตอนนี้กำลังตกลงเรื่องนามสกุลลูกอยู่ตกลงกันยังไม่ได้
ใช่ครับ
<laughs> ใช่
หมายความว่าจะให้นามสกุลคุณพ่อหรือคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่าพอตกลงไม่ได้จริงๆก็น่าจะตั้งนามสกุลใหม่
ใช่ครับ น่าจะ
จริงๆอะหนูก็มีความเชื่อว่า เขาอะก่อนที่จะไปรู้เพศอะค่ะก็ฝันวันนั้นไปนอนที่บ้านอาโล่อยู่ที่ลาวก็ฝันเห็นพญานาคแบบองค์ใหญ่เลยสีทองอย่างเงี้ย แต่หนูก็คิดว่าผู้หญิงผู้หญิง <laughs> แต่พอไปซาวปุ๊บก็เป็นผู้ชายเลย
เออ อา
ก็มีความเชื่อว่าเป็นลูกหลานปู่ค่ะ
อื มซึ่งอันเออ
ขนลุกเลยไหมคะพอแบบขวัญถึงท่านอะไรเงี้ย
อา
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าใช่แล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าหนูไม่ค่อยฝันอยู่แล้ว
อืม
แบบฝันเห็นพญานาคนี่ยากมากๆลุยค่ะลุยธุรกิจขยันเท่านั้นคือตื่นมาต้องเนี่ยคุยกันแล้วว่าพออาโล่กลับมารอบเนี้ยคือเราจะต้องแบบขยันคูณ2เลยนะเพราะว่าถ้าเราอยากได้ยอดเพราะว่า1คือลูกอะก็เดี๋ยวจะคลอดแล้วก็ต้องช่วยกันแบบหาเงินแบบ
อืม
speed ช่วงนี้ก็ ใน TikTok กับในแฟนเพจก็จะว่อนๆหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะอัดคลิปแบบสุดๆเลย
เออตอนนี้คือกี่เดือนนะคะ
ตอนนี้ก
5 เดือน็นะ
5 เดือนกว่าค่ะ
กว่าแล้วก็แบบแข็งแรงดิ้นดีไหมเริ่มดิ้นแบบเยอะแล้วไหม
เป็นยังไงบ้างคะ อา
ดิ้นเยอะค่ะดิ้นเยอะช่วงเย็นอะไรอย่างเงี้ยดิ้นเยอะแต่ว่าอาการแพ้ก็ยังคงอยู่ <laughs> ใช่ ยังอ้วก อ้วกทุกวัน
เอาทุกวันครับ
อ้วก
ยัง
ทุกวัน
อ้วกแบบอ้วกตอนเย็นค่ะกินอะไรไปก็อ้วกออกถ้าเป็นตอนเย็นตอนนี้คือหนูรู้สึกว่าหนูอยากแยกห้องกับอาโล่นอนมากๆไม่
อ๋อ จิบเหม็นเนาะ เหม็นหน้าเขา
หนูไม่ได้เหม็นเขาแต่หนูกลัวเขาว่าเหม็นหนูเพราะหนูท้องอืดแล้วห
ท้องอืด
นูตดตลอดเลยแล้วแบบ <laughs> หนูเลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้วหนูรู้สึกว่าที่ผ่านมาหนูนอนคนเดียวหลายๆวันน่ะหนูแบบว่าเต็มที่ได้ไง
ที่
พอแบบเขากลับมาแล้วหนูก็เกรงใจ หนูจะลุกไปเข้าห้องน้ำแบบบ่อยๆอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวก
นี่กางเกงใส่
เอาแล้วคุณสามีว่าไงภรรยาตดบ่อย
ตดหอม
<laughs>
ก็
ไหมคะตดหอมไหมคะเนี่ย
โอเคไหม
ก็ไม่หอมมากครับ <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าคนท้องเรารู้อยู่แล้วครับว่าท้องอืดก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็รับได้ครับ
แต่รับได้ใช่ไหมครับ
แล้วคือมันไม่ถ่ายอะพี่
เพื่อให้คุณแม่สบาย
มันไม่ถ่ายแล้วมันก็พอมันไม่ถ่ายแล้วมันก็นั่นแหละมันก็กลิ่นไงใช่หนูก็รู้สึกว่าแบบ หนูไม่โอเคกับสภาพร่างกายตัวเองเลยแต่ว่าก็ต้องอดทนค่ะทั้งแบบหน้าอกเราอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันขยายหมดเลยอะมันดูเป็นวัวแม่มารอะเออ
แต่อาโลก็แบบช่วยดูแลอะไรอย่างเงี้ยไหมครับแบบว่าตื่นอะไรอย่างเงี้ยแบบ
<chuckles> ใช่
อาการลุกการนั่งอาจจะไม่สะดวกเหมือน
เวลาน้องตื่นอะไรตอนกลางคืนอะไร
อ๋อ
เดิมเราแบบ
อย่างเงี้ย
ช่วยอยู่ครับบอกระวังตลอดเวลาการนั่งการลุกบอกอย่าลุกเร็วเพราะว่าเราเริ่มท้องโตแล้วประมาณนี้ครับ ช่วยประคองช่วย save ไว้ตลอด
เป็นคนลุกเร็วทำอะไรเร็วเดินชนนู่นชนนี่อย่างเงี้ยค่ะก็
เวลาคุณภรรยาเขานอยกับแบบรูปร่างเขาเป็นยังไงเราปลอบว่าอะไรเขาบอกเขาเหมือนวัว
เออ
<chuckles> เขาบอกว่าเป็นกำลังใจให้เขาว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว
เออ
เออ
คลอดเสร็จก็หายถ้าไม่หายก็เดี๋ยวไปทำเลย
เออ เอ
<chuckles>
เขาบอกว่าพอคลอดเสร็จแล้วไปทำสวยได้เต็มที่
อ
อืม
เออหนูก็จัดไป
แล้วว่า ไม่ต้องห่วงไงไม่ต้องห่วงเรื่องทางนี้ขอแค่ให้ลูกเนี่ยเกิดมาแข็งแรงก่อนก็พอ
เขาจะเลี้ยงเองค่ะเขาบอกว่าเดี๋ยวหน้าที่เลี้ยงเป็นของเขาให้หนูไปทำสวย <laughs>
นี่เราได้ยินแบบนี้เรา
ให้แฟนสวยเขาจะไปเป็นนักร้องต่อเขาจะไปร้องเพลงต่อ
อืม ใช่เพราะตอนเนี้ยคือด้วยความที่เราแบบไปร้องเพลงออกงานตลอดอะค่ะพี่แล้วพอเราท้องปุ๊บมันต้องเบาลงอะหนูก็รู้สึกว่าแบบบางทีหนูก็ดิ่งนะดิ่งว่าแบบอุ๊ยชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละค่ะเราก็เร่งขายของกันอืม
สามีบอกว่าไม่ได้ซีเรียสเรื่องหุ่นเรื่องรูปร่างเรื่องอะไรเราดีใจชื่นใจไหมคะ
ดีใจดีใจแหละแต่ก็เป็นคนรักสวยรักงามอะเป็นคนห่วง
เออเข้าใจเนอะผู้หญิงอะเนอะ
ใช่ห่วงรูปร่างต่อให้เขาบอกว่าไม่เป็นไรเราก็อยากให้เขาเห็นอะไรสวยๆงามๆอยู่ดีเพราะก็จะแบบมีจริตความกังวลอยู่ว่าจะแบบกลัวเขาไปชอบคนอื่นมองคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs>
เอ้ย อันนี้เขาเรียกว่าดอยนะพูดตรงว่า
อันนี้นอยอันนี้เล็กน้อย
น้อยนิดหน่อย
เออ
อาโล confirm สิ
แล้วอาโรว่าไงเอ่ย
เขาแบบท้อง
confirm ครับ
confirm ว่า
กังวลเรื่อง
เพราะว่าไม่ต้องเป็นห่วงไม่เป็นไรหรอกก็อยู่
เออ
เออ
ด้วยตลอดเวลา
เอ
เออ
เออ
อ
ใช่ <chuckles>
ไม่วอกแวก
ไม่วอกแวก
ช่วงนี้ก็จะอยู่ไทยบ่อยกว่าจะลูกจะ
อ๋อ
อืม
คลอดนั่นแหละครับ
อ่า
แต่อาโรไม่ได้มีอาการแพ้ท้องแทนคุณภรรยาใช่ไหมครับ
ไม่มีครับช่วงนี้ไม่มีแล้ว <chuckles>
เออโชคดีมาก
อืม
อันนี้5 เดือนแล้วอีกไม่กี่เดือนก็จะคลอดเตรียมตัวกันยังไงบ้างแล้วคะตอนนี้
ใช่ค่ะ ค่ะ เตรียมแล้วค่ะก็เริ่มไปดูของเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะไปดูอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็น่าจะมี
ยกของ
plan ที่จะต้องแบบต่อเติมบ้านออกมาเพื่อใส่คอกให้ลูกได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ เป็น <chuckles> คอกกั้นน่ะใช่คอกกั้นแบบซิลิโคนใช่ค่ะแล้วก็
<chuckles> เขากั้นเออ <chuckles>
สำหรับน้อง
มีการจัดการกับน้องหมาด้วยอย่างเงี้ยค่ะว่าจะให้เขาอยู่โซนไหนคือก็ต้องเตรียมหมดเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของบ้าน
ใช่
แต่ธัญญาเองขึ้นชื่อว่าสายมูอะไรอย่างเงี้ยชื่อนงชื่อน้องอะไรอย่างงี้ต้องมี
<chuckles> อุ๊ยชื่อ <chuckles> ชื่อเนี่ยตอนเนี้ย
ศึกษาอย่างหนักเลยไหมครับ
เขาไปถามมาแล้ว
คือต้องรอน้องคลอดเลยค่ะ
เออ
ฤกษ์ด้วยฤกษ์ด้วยแล้วก็พอคลอดเสร็จแล้วอะก็ต้องดูฤกษ์กับชื่อใส่กันอีกอะไรอย่างเงี้ยคือชื่อน่าจะไม่ได้มีไปแล้วอะน่าจะแบบว่ารอคลอดก่อนแล้วค่อยไปแจ้งชื่ออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าหนูแบบค่อนข้างซีเรียสเรื่องชื่อมากว่าหนูเกิดมาเนี่ยคือเปลี่ยนชื่อไป3รอบแล้วใช่ ก็เลยแบบว่าอยากให้ลูกแบบทีเดียวแบบดีๆเลย
ไม่ อยากให้ลูกเปลี่ยนบ่อย
ใช่
เออ
แต่ว่ามีในใจมาไว้กี่ชื่อแล้วคะตอนนี้
ยังไม่มีเลยค่ะรอ
ตอนนี้ยังไม่ได้
อาจารย์ตั้งให้อย่างเดียวเลย
แล้วเลิกคลอดล่ะครับวางไว้ตอนไหนไหมครับหรือว่าตั้งใจ
ฤกษ์ กำหนดคร่าวๆคุณหมอกำหนด25สิงหาถึง6กันยาแต่เราก็ยังไม่รู้ว่าฤกษ์จริงๆจะประมาณไหนใช่ค่ะยังไม่ได้ดูฤกษ์แบบชัด
แต่ว่า แต่หนูตั้งใจยังไงครับคลอดธรรมชาติหรือแบบว่าอะไรยังไง
ๆผ่าค่ะเพราะว่าจะได้ฤกษ์ค่ะแล้วก็จะได้แต่งหน้าสวยๆด้วย
อ๋อเลิศเลย
<chuckles> ใช่
หนูวางแผนจะหยุดรับงานเมื่อไหร่ครับลูก
อุ๊ยน่าจะ7เดือนน่ะ
เออเพราะนี่ยังทำอยู่เลยอ่ะ
ใช่ ใช่ค่ะก็มันมีความสุขในการทำงานอะค่ะถ้าไม่ทำแล้วมันก็จะรู้สึกแบบนอยๆนี่คอนเสิร์ตอะอิเวนต์ของบริษัทก็ต้องแบบหยุดแล้วใช่เพราะว่าเริ่มแบบเดินทางขึ้นเครื่องไม่ได้มันต้องออกต่างจังหวัดตลอด
แล้วไม่ลืมตัวไหมจ๊ะณตอนเนี้ยแบบ5 เดือนหนูยังมีเต้นอะไรอย่างเงี้ยมีบ้างไหมลืม
ตลอดเลยค่ะขึ้นเวทีก็เต้นสะบัดตลอดพี่ๆก็จะแบบเบาๆเบา
ล่าสุดเพิ่งไปจดทะเบียนสมรสกันม
เออ
ๆค่ะ
า
ที่ลาวเนาะ
ที่ลาว
เออ
ครับ
เล่าบรรยากาศให้ฟังหน่อยค่ะวันนั้นยังไงบ้างเอ่ย
บรรยากาศร้อนมาก <laughs>
ร้อนอย่างเดียวเลยครับ ร้อนอย่างเดียวเลย
ร้อนมากๆก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นค่ะแล้วก็ทำเดินเรื่องกันมาตั้งแต่ยังไม่ท้องเนาะประมาณ 6 เดือน
ใช่รวมมาประมาณ6 เดือนแล้วครับ
6-7จะเข้า7เดือนแล้วอะค่ะก็เพิ่งเสร็จก็หลายขั้นตอนนิดหนึ่งพอเสร็จแล้วก็โล่งเพราะว่าโล่งด้วยแบบเอกสารวีซาก็จะต้องแบบเปลี่ยนเป็นวีซาแต่งงานเงี้ยมันก็จะได้แบบ happy ขึ้นทำธุรกิจทำอะไรกันก็ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ
หลายขั้นตอนนี่ก็คือตามเวลาเลิกเหมือนที่หนูไหม
มีเลิกอีกไหมคะจดทะเบียน
<chuckles>
มีไหม
อุ๊ยฤกษ์ไม่มีนะ
เลิกจงเลิกจงเอ้าเลิกจ้ะ
ไม่มี
จดทะเบียนฤกษ์ไม่มีเลยเพราะว่าจดแบบงมๆไปเลยค่ะ
อ๋อ
แต่วันนั้นเขา
ใช่
เพราะว่ายื่นเอกสารได้อยู่แล้ว
ก็บอกว่าฤกษ์ดี
ค่ะ
อันนี้
แต่วันนั้นก็คือเลิกดีอยู่แล้วใช่ไหม
อ่า
ใช่ครับ
คะ
อันนี้คือจดที่ลาวแต่ว่าเราก็เขาเรียกว่า
แล้ว
ที่ไทย
ได้เป็นสองสัญชาติ
อย่าง
เอาที่ไทยเหรอ
ที่จดที่ลาวแต่ว่าหมายถึงว่า
เป็นกงสุลไทย
กงสุลไทย
ใช่ค่ะ
อืม
ก็จบเลย
อ่าอ่า
แล้วอะไร
เปลี่ยนนามสกุลหรือยังเอ่ย
ยังไม่เปลี่ยนค่ะหนูใช้ทุกอย่างเหมือนเดิมหนูอยากเป็นนางสาวเหมือนเดิม
อืม
<chuckles> แล้วก็ตอนนี้กำลังตกลงเรื่องนามสกุลลูกอยู่ตกลงกันยังไม่ได้ใช่
ใช่ครับ
หมายความว่าจะให้นามสกุลคุณพ่อหรือคุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะแต่ว่าพอตกลงไม่ได้จริงๆก็น่าจะตั้งนามสกุลใหม่
ใช่ครับ น่าจะตั้งนามสกุลใหม่
จริงปะเนี่ย
<chuckles>
เหรอ
จริง
เอาแบบนั้นเลยเห
อุ้ย
โอ้
รอ
ก็ต้องใส่
ใช่
ๆเออ <chuckles>
ใช่
เอาตรงกลางไว้เล่
ใช
เอาตรงกลาง
ยก็ได้ครับ
เราจริงจังเรื่องชื่อกับ
ใช่
ก็คือเอามารวมใหม่ไป
นามสกุล
อืม
เลย
ใช่
แล้วทางครอบครัวอาโล่ว่ายังไงบ้างเรื่องนามสกุล
ก็ไม่ได้ว่าอะไรครับโอเค
อ่า
เพราะว่าหนูเปลี่ยนที่เชื่อมากๆเพราะว่าหนูเปลี่ยนชื่อล่าสุดเนี่ยชัชยาคือแบบชีวิตหนูพลิกพลิกเลยจริงๆหนูก็เลยเชื่อมากๆเลย เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนนามสกุลอีกชื่อกับนามสกุลมันจะดาวมันจะเข้ากันไหมไม่รู้อะ <laughs> ไม่ได้เปลี่ยนชื่ออีก
จะเป็นชื่อที่ใหญ่ชื่อที่สี่
แสดง ก็คือแสดงว่าเราก็โอเคใช่ไหมถ้าลูกจะนามสกุลไม่เหมือนเราทั้งคู่เลย
โอเคค่ะเราก็ต้องเปลี่ยนกับลูก
ครับโอเคครับ อืม
อ๋อ
ใช่ใช้3 คน
ใช่
ก็คือใช้สองคนไปเลย
ให้เหมือนเป็นตระกูลใหม่อะไรเงี้ยใช่
เป็นตระกูลใหม่
ยังไงครับจะไปกลับอยู่ไหมครับวางแผนอนาคตหรือยังสำหรับ
อ๋อช่วงนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้ก่อนอยู่ไทยก่อนระยะยาวเลยแหละ
ดูแลคุณภรรยา
อืม
ใช่ครับ
ด้วย
ใช่ค่ะเพราะว่า
แต่กลับบ้านก็นานๆทีก็จะกลับ
ถ้าเขาไม่อยู่ปุ๊บนี่หนูเป็นประสาทเยอะมากเลย
เนี่ยเธอวิตก
<chuckles> ใช่
กลัวเขาไปมองคนอื่น
หนูจะคิดเยอะคิดนู่นคิดนี่ฟุ้งซ่านมีปัญหาอะไรเข้ามาก็เหมือนแบบเรานอยว่าเหมือนเราอยู่คนเดียวเราคิดคนเดียวอะไรเงี้ยอืม
เขาคิดเยอะ ก็เลยแบบไม่ค่อยให้ปล่อยเขาอยู่คนเดียวเท่าไร
ค่ะ
อันนี้แค่ภาวะคนท้องใช่ไหมปกติธัญญาไม่ได้เป็นแบบนี้
ปกติไม่เป็นค่ะ
โอเค อาจจะเป็นช่วงนี้
ใช่
ใช่เดี๋ยวหลังคลอดหนูก็ต้องเป็น
Baby Blue ครับ
ต้องระวังตัวใช่เห็นไหมอาโรรู้เลยนะรับมือกับภรรยาแล้วนะ
อืม <chuckles> ค่ะ
ใช่ครับ
อาโรยต้องเตรียมนะอารมณ์ขึ้นลงทุกวันนี้เป็นไหม
ทุกวันนี้ก็เป็นแต่เป็นน้อยครับไม่
ฮอร์โมน
เป็นน้อย
ได้เป็นมาก
อืม
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และแฟนเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะคะ